แล้ว ฉันจะมีอะไรกิน ไม่มีบ้านเจ้าหน้าที่เขายินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ
คนนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเรียนอะไรยังไม่ถามเลย
โอ้ อะไรนะคะอ่ะ น้องวรกร
อยากเรียนอะไร
ที่ความตั้งใจอยากจะมาเรียนสาขาอะไรคะ ช่างยนต์เนาะอันนี้แม่ขโมยของแม่มาขับหรือเปล่า มีเป็นของตัวเองอ่ะน้องกรวิทย์ใช่ไหมคะกรวิทย์อ่ะน้องกรวิทย์ความตั้งใจวันนี้มีแล้ว แล้วมีสาขาสำรองไหมที่แบบว่าซ่อมหม้อหุงข้าวซ่อมเตารีดอะไรอย่างเงี้ย มีใช่ไหมตอนนี้คุณแม่ขออนุญาตถามคุณแม่ใช่ไหมคะค่ะอ๋อโอเคค่ะอย่างน้อยเนาะการที่เรา
ศึกษาต่อในตอนนี้นะคะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเชิญน้องอ้อมมาค่ะเปิดวิดีโอ
ได้ นะครับซ่อมเครื่องสูบน้ำได้ ซ่อมเครื่องพ่นยาได้ นะครับเพราะว่าเป็นงานเครื่องอย่างนะครับเพราะว่าหลักสูตรนี้เราไปสอน
เดี๋ยวให้อาจารย์มานะนะคะพูดแทนเพราะว่าสองคนนี้เขาเป็น buddy กันนะคะไฟฟ้ากับเครื่องปรับอากาศ
นะครับใน3วันนะครับที่น้องจะเข้าไปเรียนนะครับ จะได้ ติดตั้งแอร์นะครับการซ่อมบำรุงรักษาหรือการซ่อมของตู้เย็น
และกล้องพร้อมครับกล้องทั้ง1 2 3
ผู้รับเป็นผู้เชื่อมต่อความปรารถนาดีนะคะผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็จะเป็นองค์กรอิสระนะคะและท่านก็จะดูภาพรวม
ลงให้หมดเลย ดูเนี่ยทุกท่านเนี่ยนะคะมีความปรารถนาดีมีความตั้งใจดีต่อโรงเรียน
มีที่นี่แหละผู้ปกครองไม่ได้เข้ามอเตอร์ไซค์ นะแล้วก็ซ่อมเครื่องยนต์เกษตร นะเพราะเราหลักสูตรสั้นๆนะครับถ้าเป็นเทคนิคเรียกว่าช่างยนต์ เอาเครื่องมาให้ดู อธิบายการทำงานให้ฟัง พอกล่องรุ่นนั้นที่อยู่ข้างหลังนะครับเป็นพวกเครื่องยนต์อเนกประสงค์ แต่ว่าเราเรียกว่าเครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยา นะสมัยนี้ทุกบ้านมีหมด มันขึ้นง่าย นะเป็นง่ายขึ้น